หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดี คือแหล่งชุมชนที่สืบสานถ่ายทอดภูมิปัญญางานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่าด้วยความเชี่ยวชาญด้านการเขียนลายเบญจรงค์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน จุดเด่นสำคัญของที่นี่คือการสร้างสรรค์ลวดลายเบญจรงค์แบบโบราณ ซึ่งมีต้นแบบมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า อันวิจิตรบรรจงและทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ศิลปินท้องถิ่นยังคงรักษากระบวนการทำงานแบบดั้งเดิม โดยจะมีรูปแบบลวดลายเฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์ โดยมีการลงสีห้าสีและยังมีการใช้สีที่สวยงามยิ่งขึ้น อย่างเช่นลายน้ำทองมีสีทองช่วยเสริมความสวยงามและความโดดเด่นของลวดลาย ด้วยความงดงามของงานศิลป์และวิถีชีวิตแบบชุมชน หมู่บ้านแห่งนี้จึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียง นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเยี่ยมชมการผลิตเบญจรงค์ เรียนรู้ศิลปะการเขียนลายทดลองทำชิ้นงานด้วยตัวเอง และเลือกซื้อของที่ระลึกที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร นอกจากนี้หมู่บ้านยังตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพใช้เวลาเดินทางเพียงไม่นาน เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวแบบวันเดียวหรือพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์